สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเลนส์ Canon สิบแปด ห้าห้า STM Stabilizer ตัวนี้เป็นเลนส์มือสองเหมือนกันนะครับ ที่ผมได้ซื้อมาเพื่อมาลองรีวิวให้เพื่อนๆดู เพราะว่ามีหลายคนที่ถามผมมาว่าเลนส์ สิบแปด ห้าห้า สามารถถ่ายหน้าชัดหลังละลายได้ไหม ถ่ายได้นะครับ ถ่ายได้เลย คือก็ต้องอยู่ที่วัตถุที่เราจะถ่ายและ background ว่ามันอยู่กันห่างมากน้อยแค่ไหน ยิ่งห่างมากยิ่งละลายมาก อย่างเช่นถ้าวัดตัววัตถุหรือตัวนางแบบอยู่ตรงนี้ background ที่อยู่ข้างหลังอยู่ระยะห่างแค่นี้ มันก็ไม่ค่อยละลายครับ มันก็จะน้อย แต่ยิ่งห่างมากห่างมาก และอยู่ที่การปรับ F ด้วยละลายแน่นอนครับ เป็นเทคนิคง่ายๆครับ เพื่อนๆลองไปใช้ดู ไม่ยากครับ เนี่ยครับ วัตถุหรือตัวนางแบบอยู่ขนาดนี้ background ข้างหลังควรจะห่าง พอสมควรอย่างน้อยหนึ่งเมตร เมตรครึ่งหรือมากกว่านั้นได้หมดครับ ยิ่งห่างมากยิ่งละลายมาก ก็วันนี้ผมก็จะมาใส่กับ body Canon หกร้อย ดี เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ได้มาราคาไม่แพงนะครับ ได้มาที่ราคา สองพันสองร้อย บาท เป็นฝาหน้าหลังแท้หมดทุกอย่างเลยนะครับ แท้เดิมๆของเลนส์เลย แล้วก็ได้ hood แท้ด้วย นี่ครับ หน้าเลนส์นะครับ ห้าสิบแปด มิล อ่า F ที่ สี่ถึงห้าจุดหก นะครับ นี่ของ Canon สิบแปด ห้าห้า สวยมากครับ มาพร้อม hood นี่ใส่ hood แล้วเป็นไงครับ สวยงามมาก เป็นเลนส์ kit นะครับ เป็นเลนส์ kit เป็นเลนส์เริ่มต้นสำหรับใครหลายๆคนเลย แต่ผมว่าถ้าใครที่เก็บจนลืมไปแล้ว ลองหยิบกลับมาใช้ดูครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ง่ายๆ นี่ครับ แรกเดียว เปิด เห็นไหมครับ โฟกัสเร็วมาก เงียบด้วย จริงๆมันถ่ายวิดีโอได้ด้วยครับ เพราะมันโฟกัสเงียบ เหมาะมากครับ เร็วมากเลยไหมครับ โอ้โห เป็นไงครับ พออยู่กับ body แล้ว สวยไหมครับ มี hood อีกต่างหากนี่ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ เป็นเลนส์ kit สิบแปด ห้าห้า เลนส์ kit ของ Canon ตัว สิบแปด ห้า นี่มีหลายรุ่นนะครับ มีตั้งแต่รุ่นหนึ่ง รุ่นสอง รุ่นสาม รุ่น เอส ที เอ็ม โอ้หลายรุ่นมาก ผมก็ได้ลองมาหลายรุ่นแล้วเหมือนกัน จนมาเนี่ยครับ มาตัวนี้ตัว เอส ที เอ็ม ลองซื้อแล้วลองมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง แต่เดี๋ยวถ้าผมหาตัว ตัวก่อนหน้านี้ที่เป็นตัว ไอ เอส ตัวอะไรงี้ได้ ก็เดี๋ยวผมจะ ซื้อมาแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง แต่จากที่ผมเคยใช้งานนะครับ เหมือนกันครับ ทำหน้าชัดหลังละลายได้เช่นกัน มีหลายคนถามผมมาครับ ตอบได้เลยครับว่าทำได้ครับ นี่ครับ สวยไหมครับ นะโฟกัสเร็วด้วย เร็วมาก เนี่ย ตัวนี้เป็นซูมหมุนนะครับ ซูมหมุนออกไป ครับ ครับ นี่ครับ สวยไหมครับ สิบแปดห้าห้า เป็นเลนส์ที่แบบกึ่งกึ่งวายนิดๆ ใช้ได้ดีเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้กับ Canon สิบแปดห้าห้า STM Stabilizer ใครที่เก็บลืมแล้ว ลองหยิบขึ้นมาใช้ใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะฝากรูปที่ผมถ่ายจากเลนส์เนี่ยครับ ไว้ในท้ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลย ว่ามันสวย เหมาะกับราคาที่ผมซื้อมาไหม นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวเลนส์ ตัวใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสอง เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดู ขอบคุณมากครับ